พลพรรคนักปรุง
สำหรับวันนี้นะครับเมนูแรกที่พลนำมาแบ่งปันต้องบอกว่ามีส่วนประกอบหลักๆเนี่ยครับสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนโคสลอ อันนี้เราจะทำเป็นโคสลอแบบเบาๆในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับโคสลอตัวนี้นะครับพลจะใช้เนี่ยฮะกะหล่ำปลีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะซอยเขาบางๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่แบบไม่ถนัดใช้มีดเราสามารถใช้เครื่องสไลด์ช่วยก็ได้นะครับสไลด์แบบนี้นะครับออกมาซอยๆ ใช้ประมาณสัก200 กรัม หอมใหญ่เราใส่ไม่ต้องเยอะฮะ2 ช้อนโต๊ะพูนๆประมาณ30 กรัมนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะการที่เราจะทำให้ผักเหล่านี้เนี่ยเขามีรสชาติที่กรอบนะครับเราต้องอาศัยการแช่ในน้ำเย็นจัดๆนะครับ 2-3 นาทีก็พอนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมน้ำสลัดที่เราจะใช้ปรุงโคสลอนะครับใช้น้ำตาลฮะประมาณสัก2 ช้อนชา โชยุนะครับแต่ผมใช้เป็นโชยุสีอ่อนเขาจะมีสีที่อ่อนแล้วก็มีรสที่เค็มกว่าสีปกตินะครับดังนั้นเราไม่ต้องใช้เยอะเลยใช้แค่1 ช้อนชาพอละใช้น้ำส้มสายชูข้าว2 ช้อนโต๊ะครับผม คนให้น้ำตาลละลายครับผม คนทำให้หอมนิดนึงแล้วกันเอาน้ำมันงาน้ำมันงาไม่ต้องใส่เยอะนะครับครึ่งช้อนชานะครับเอาละเราพักไว้ข้างๆได้เลยนอกจากโคสลอของเราเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันงาแล้วผมอยากได้เนื้อสัมผัสแบบของงากรุบๆนิดหนึ่งนะครับงาขาวเนี่ยมันเป็นธัญพืชที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยนะครับราคาไม่แพงและที่เจ๋งสุดๆก็คือว่าเข้ากับอาหารได้ดีเข้ากับของหวานก็ได้นะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือมีโภชนาการทางอาหารที่ดีด้วยครับเราใช้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ คนใส่เยอะนิดนึง แล้วก็นำไปคั่วครับ คั่วช้าๆนะฮะ ตอนนี้นะครับผักของเราเนี่ยกรอบแล้วครับแล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้ผักของเรายิ่งกรอบเข้าไปใหญ่นะครับคุณผู้ชมจะดีมากเลยถ้าเราเอาเข้าไปแช่เย็นนิดนึงปิดพลาสติกแรปนิดนึงนะครับ และก็ แช่เย็นไว้ก่อนครับ งาขาวคั่ว สำหรับพลนะครับพลจะชอบคั่วงาสีเข้มนิดนึงได้แล้วครับพักเล็กน้อยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยบนโคสลอของเรานะครับ เราใช้ขิงที่เราปอกผิวออกให้สะอาดดีแล้วนะครับขูดครับผม โอเคพลใช้เยอะนะครับพลใช้ประมาณช้อนโต๊ะ มาปรุงซอสกันนะครับสำหรับตัวซอสนะครับเราจะใช้ตัวโชยุแต่เป็นโชยุสีเข้มนะครับซึ่งพลใช้ทั้งหมด4 ช้อนโต๊ะนะครับโชยุนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องปรุงรสที่อยู่คู่กับอาหารญี่ปุ่นนะฮะเขาเป็นแหล่งที่มาของรสที่เรียกว่าอูมามิ อันนี้เป็นมิรินนะครับ มิรินก็ให้ความหวานครับผม เราใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ที่สำคัญมิรินเนี่ยเขาให้ความเงาด้วยครับ คนให้เข้ากัน ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นซอสที่เราเอามาใช้ปรุงรสหมูนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนประกอบของหมูบ้าง เราจะปรุงเขาโดยใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นให้สไลด์บางนิดหนึ่งนะครับ พอสไลด์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเอาพลาสติกเนี่ย มาคลุมนิดนึง เอาสันมีดนะครับตบ นะฮะ ชิ้นหนาก็จะบางลง ลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งไฟครับ เราจะเอาชิ้นที่ไขมันเยอะๆเนี่ยลงก่อนครับ แล้วเราก็ไม่ต้องชุบน้ำซอสนาน แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม กระทะร้อนๆนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้เนื้อหมูของเรากระด้าง พอสุกพอดีแล้วพลก็ตักออกมาพักเลยครับผม เอาละเดี๋ยวเรากลับมาจัดจานกันนะฮะ ตัวโคสลอของเรา เราสะเด็ดน้ำเขาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปบีบเขานะฮะ เดี๋ยวจะช้ำน้ำสลัด ที่เราปรุงไว้ครับ เป็นเมนูที่อย่างหนึ่งที่พลชอบก็คือว่าสลัดเสิร์ฟเย็นๆ แล้วหมูมาแบบร้อนๆนะฮะ เข้ากันได้สุดๆ ตอนนี้งาคั่วของผมเย็นลงแล้วนะครับ ใส่ลงไป ขอแอบชิมนิดนึงนะฮะ นุ่มแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมมากครับ ก่อนเสิร์ฟนะฮะ ผมจะโรยงาลงไปเยอะๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้อนๆเย็นๆเข้ากันได้ดีเหลือเกินครับ หมูซอสขิงและโคสลอญี่ปุ่นครับ วันนี้เราจะเอาเจ้าอิดามาเมะเนี่ยนะครับมาเป็นไส้ของเมนูที่มีชื่อว่า Devil Egg หรือไข่ปีศาจนะครับ Devil Egg จะต้องบอกว่ามันเป็นอาหารที่แบบเจ๋งมากเลยเวลาที่เรามีไข่เหลือเยอะๆนะครับ ก่อนที่ไข่ของเราจะเก่าเรารีบเอาไปต้มซะ เอาละเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวไส้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวไส้ของพลก็จะประกอบไปด้วยถั่วอิดามาเมะนะฮะ แล้วก็จะใส่มายองเนสครับ1ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไป คนจะใส่วาซาบิครับผม ชอบฉุนจัดๆก็ใส่เยอะนะฮะ ถ้าเกิดสมมติเด็กๆทานจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่จะบอกว่าช่วยให้รสของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นก็คือเกลือครับ แต่เกลือตัวนี้จะพิเศษกว่าเกลือทั่วไป เพราะว่าเขามากับกระเทียมผงแห้งด้วยนะฮะ โดยทั่วไปเขาจะเรียกว่า garlic salt นะครับ คุณผู้ชมเวลาที่สมมุติบางทีเราทำอาหารแล้วเรา ไม่มีกระเทียมที่สุกแล้ว แต่เราอยากจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับ เราใช้เป็นตัวนี้ฮะ garlic salt ใช้ประมาณเศษ1/4ช้อนชาพอละนะฮะ ใส่ลงไป โอเค เรามาผ่าไข่ต้มของเรานะครับ ผ่าทางยาวนะครับ นี่พลต้มโดยใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับออกมานี่แบบว่าสี perfect มากสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือว่าเอาเนื้อไข่แดงเนี่ยครับออกแล้วก็ใส่ลงไปด้วยเอาละ เสร็จแล้วที่เหลือนะครับไม่มีอะไรเลยครับเป็นหน้าที่ของเครื่องปั่นและไม่ได้เป็นหน้าที่ของเรา ถ้ามันแห้งเกินไปนะครับใส่น้ำมันมะกอกนะครับลงไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เนียนดีแล้วครับ ส่วนประกอบออกมาเนื้อประมาณนี้นะครับเนียนมากทีเดียวเดี๋ยวเราจะใช้ถุงบีบครับผม เอาละบีบลงไปครับผม ลักษณะนี้สวยปะ พลโรยด้วยงานะครับ งาขาวครับ วันนี้พลมีอันนี้นะครับเป็นลูกชิ้นปลาที่เรามักเจอกับแบบราเมงนะครับเขามีชื่อน่ารักนารุโตะมากินะฮะเอาละเราหั่นเป็นแว่นบางๆครับ ปักลงไปแบบนี้ครับ ว้าวหน้าตาน่ารักไหมฮะแล้วต้องบอกว่าเป็นเมนูน่ารักที่มีคุณค่าด้วยนะครับเดี๋ยวลองชิมนิดหนึ่งครับ จะบอกว่าจุดเด่นของเขาคือความที่เป็นครีมมี่ของตัวไส้นะครับแล้วก็ เนื้อสัมผัสที่เด้งๆดึงๆของไข่ขาวนะฮะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรวมตัวกันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมและเนื้อสัมผัสที่น่าสนใจมากในคำเดียวครับเอาละก่อนที่เราเสิร์ฟนะฮะเมื่อกี้ผมเก็บถั่วแระไว้ส่วนหนึ่งนะครับเราปักไว้เลยครับ เขาจะได้เข้าใจว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่มีรสชาติของถั่วแระญี่ปุ่นหรืออิดามะเมะนั่นเองนะฮะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับรับประทานเป็นคำๆก็ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบฟิวชั่นของเมนูที่หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Devil Egg และนี่ก็คือไข่ปีศาจถั่วแระญี่ปุ่นครับ สำหรับข้าวผัดในวันนี้ที่พลดีไซน์ไว้นะครับผมก็จะมีใส่ผักคะน้าฮะใช้คะน้าสักประมาณถ้วยครึ่ง ตรงก้านเราก็ฉลับได้ ตัวส่วนของใบตัดเล็กนิดนึงนะฮะจะได้รับประทานง่าย ใส่หอมใหญ่ครับผม ก็ประมาณสักครึ่งหัว120 กรัมนะครับขิงนะครับเราก็ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ซอย พริกชี้ฟ้าแดง1เม็ดนะครับเราก็ ฉลับครับ เอาละเตรียมส่วนประกอบพร้อมแล้วนะฮะเมนูนี้เวลาที่จะทานข้าวผัดให้อร่อยต้องมีไข่ดาวเนาะ ดังนั้นเรามาทอดไข่ดาวกันก่อนเลยละกันเวลาที่พลปรุงอาหารส่วนมากนะครับก็จะเห็นว่าพลมั่นใจน้ำมันรำข้าวครับต้องขวดนี้เลยเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเขามีวิตามินสารอาหารเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอยู่ในปริมาณที่สูงนะครับที่สำคัญน้ำมันรำข้าวมีรสเป็นกลางแล้วก็ไม่มีกลิ่นเวลาที่พลเอามาปรุงอาหารอะไรก็ตามก็จะทำให้ได้รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมของส่วนประกอบที่เราใช้เนี่ยครับอย่างเน้นๆเลยทีเดียวนะฮะในการทอดไข่ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราอยากให้กรอบๆหน่อยพลใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับโอเค ก็ทอดไข่ดาวให้สวยแบบที่เราอยากได้นะฮะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนที่เหลือเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องให้พร้อมเลยครับ อันนี้นะฮะก็น้ำพริกแกงมัสมั่นซองหนึ่งของเขาเนี่ยถ้าเผื่อทำแกงก็ทำแกงได้หม้อใหญ่ๆหม้อหนึ่งนะครับวันนี้เราผัดข้าวเนี่ยเราใช้ได้3พอชั่นครับผม เราก็จะใช้กระเทียมไทยครับผม ใส่ลงไปในครก ตอนนี้เราลดไฟลงต่ำแล้วนะฮะ ที่เหลือเนี่ยนะครับเราใส่ขิงลงไปด้วยครับผม ใส่หอมนะครับ รวมถึงพริกด้วยครับ ไม่ต้องให้นุ่มนะฮะเรายังอยากจะได้แบบ texture ของหอมอยู่ ใส่พริกแกงลงไปครับ น้ำประมาณสัก3ช้อนโต๊ะครับใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะทำให้พริกแกงเขาแตกตัวได้ง่ายนะครับ ว้าว น้ำปลาครับผม1ช้อนโต๊ะ ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับสักประมาณ2ช้อนชาครับผม นะฮะ น่าทานไหมล่ะ เนื้อไก่ครับผมเนื้อไก่บด เอาไก่ลงไปคั่วให้สุกดีครับผม พอไก่สุกแล้วนะครับเนื่องจากว่าคะน้าเราไม่ได้เอาไปลวกนะครับดังนั้นเราต้อง ผัดนิดนึง ให้เขาสุกดีนะครับ เสร็จหมดแล้วครับผมสุดท้ายข้าวนะครับ นี่บี้ข้าวนะครับบี้ข้าวนิดนึงให้ข้าวโดนซอสทั่วๆนะครับ ว้าวน่ารับประทานมากเอาออกจากความร้อนได้เลยครับผมจะใส่น้ำมะนาวนะฮะนิดหนึ่งข้าวผัดมันต้องมีมะนาวเนาะ ในครัวเรามีโหระพาล้างให้สะอาดด้วยนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยนะฮะ เวลาที่เราทานเนี่ยนะครับไข่แดงต้องบอกแล้วแต่ความชอบเลยของพลชอบให้อย่างนี้ฮะ ยังเยิ้มๆอยู่นะครับโอ้โหคลุกกันเข้าไป มีคะน้านิดนึง รสชาติหลากมิติมากครับกลิ่นหอมของเครื่องแกงนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวอ่อนๆนะครับบวกกับเนื้อสัมผัสของไข่แดงเนี่ยฮะโอ้โหวิเศษสุดๆเลยครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติอาหารที่มาในรสชาติมัสมั่นนะครับข้าวผัดมัสมั่นไก่ครับ พูดถึงบราวนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตล้วนๆครับเพราะเวลาคนที่ทานบราวนี่ใช่ไหมฮะเขาก็อยากจะได้รสช็อกโกแลตที่เข้มข้นแต่ทีนี้ความเข้มข้นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่รสชาติของดาร์กช็อกโกแลตนะครับสูตรนี้เนี่ยแตกต่างกันแบบง่ายๆเลยครับแทนที่เราจะใช้ดาร์กช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมหลักเราใช้มิลค์ช็อกโกแลตครับผมใช้มิลค์ช็อกโกแลตคุณภาพดีนะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยเนี่ยพลใช้ทั้งหมด2บาร์บาร์หนึ่งก็อยู่ที่100 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปละลายครับ เราจะสับช็อกโกแลตให้ชิ้นเล็กลงนิดหนึ่งนะครับ นำช็อกโกแลตนะครับไปละลายนะฮะซึ่งละลายด้วยวิธีที่เราเรียกว่าเบงมารีนะครับ ละลายพร้อมกับเนยครับผม โอเค ตั้งไฟแบบนี้ครับ ระหว่างนี้เตรียมของแห้งครับผมพลจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยนะครับเวลาที่เราใช้1ถ้วยตวงเต็มๆมันก็คือ150 กรัมนั่นเองนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับก็ใช้เป็นหางนมผงได้ครับใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปแล้วก็ตัดรสด้วยเกลือนะฮะเกลือไม่ต้องใส่เยอะครับเกลือครึ่งช้อนชาครับ ไม่ต้องร่อนก็ได้ครับผม แค่คนเล็กน้อยเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกระจายดี ระหว่างที่ช็อกโกแลตกับเนยละลายช้าๆนะฮะเราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบของไข่ครับสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองไข่ที่เราใช้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าไข่เบอร์2กลิ่นวานิลาครับผม2ช้อนชา หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปตีเลยครับน้ำตาลทรายขาวเนี่ยเราใช้ทั้งหมดครึ่งถ้วยตวงครับ ใส่ลงไปครับแล้วก็เศษ1/4ถ้วยตวงนะครับของน้ำตาลทรายแดงแต่เวลาตวงน้ำตาลทรายแดงเนี่ยฮะจะต่างจากน้ำตาลทรายขาวนิดนึงคือเขาจะกดให้แน่นครับถ้าเทียบเป็นน้ำหนักก็คือ50 กรัมครับ ใส่ลงไปแล้วก็นำทุกอย่างเนี่ยครับไปตีครับการตีบราวนี่เราใช้หัวตีอันนี้ครับเป็นหัวตีตะกร้อครับผม ก็เปิดเครื่องได้เลย กลับมาดูที่ช็อกโกแลตของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับผมยกออกจากความร้อนนะครับลองดูนะครับ สีเนี่ยจะไม่ได้เหมือนบราวนี่ทั่วไปเห็นไหมฮะเพราะว่าสีของมิลค์ช็อกโกแลตก็จะประมาณคาราเมลที่ค่อนข้างจะมีรสชาติเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวพิมพ์ที่เราใช้อบนะครับพลใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะฮะเป็นพิมพ์บราวนี่มาตรฐานก็ขนาด8 คูณ 8 นิ้วเราทาเนยบางๆนะครับแล้วก็รองด้วยกระดาษไขกลับมาดูที่ส่วนผสมไข่ของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับหลังจากนี้ผมจะไม่ใช้เครื่องแล้วฮะ เสร็จแล้วนะครับ อยากให้เข้ากันง่ายๆใส่ช็อกโกแลตลงไปก่อนครับ แล้วเราก็ใช้เนี่ยแหละครับพายยาง คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีครับ โอเคใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับผมใส่ลงไปได้หมดเลยครับไม่ต้องกังวล แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับเขาเรียกว่าตะล่อมนะครับ ใส่ส่วนประกอบลงไปในพิมพ์ได้เลยครับ ก่อนเข้าอบ นะครับก็คือไล่ฟองอากาศครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็นำเข้าเตาอบครับบราวนี่สูตรนี้ใช้เวลาอบไม่นานนะครับ35 นาทีเท่านั้นครับ ผมจะคอยให้บราวนี่เนี่ยเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนที่เราจะตัดครับ หลังจากพักให้เย็นพลก็นำไปแช่เย็นนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาอยู่ตัวแล้วก็ตัดง่ายนะครับ สีของเขาจะอ่อนกว่าบราวนี่สูตรทั่วไปเยอะทีเดียวนะครับ ผิวหน้าเขากรอบ แล้วด้านในก็จะเป็นแบบ เนื้อฝัดจี้ครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบที่จะทานมิลค์ช็อกโกแลตนะครับรับรองว่าบราวนี่สูตรนี้จะต้องถูกใจแน่นอนครับเราสามารถแบบเข้าไมโครเวฟนิดนึงก็ได้นะฮะให้มันเหลวๆให้มันนุ่มๆยุ่มๆหน่อยเสิร์ฟกับไอศครีมก็เข้ากันได้ดีครับและพลพรรคนักปรุงของเราในวันนี้ก็ดำเนินมาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเชื่อนะฮะเราเข้าสู่ปีที่ 8 กันแล้วเราก็จะนำเสนอสูตรที่ดีๆให้คุณผู้ชมต่อไปนะครับสูตรอาหารอร่อยๆสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพฤหัสศุกร์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิครับหลังจากเทปนี้ชมเสร็จแล้วก็กดปุ่ม subscribe เลยครับ